การขับเคลื่อนโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์หรือ OTOP เป็นหนึ่งในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนและเศรษฐกิจฐานรากให้มีความมั่นคงและยั่งยืน รวมทั้งยังเป็นอีกพันธกิจหลักที่กระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยวางแนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP มุ่งเพิ่มศักยภาพผู้ผลิตผู้ประกอบการ พัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนด้วยองค์ความรู้และนวัตกรรม และส่งเสริมช่องทางการตลาด เพื่อยกระดับสินค้าภูมิปัญญาไทยก้าวไกลสู่สากล หลังจากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลาย กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชน เร่งเดินหน้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ให้ชุมชนมีความเข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้ สร้างอาชีพสร้างรายได้ ผ่านการจัดงาน OTOP Midyear 2022 ภายใต้แนวคิด สุขช็อปสุขใจสุขทั่วไทยรวมไว้ในที่เดียว เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจกลางปี คาดหวังมีเงินทุนหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า 500 ล้านบาท ตลอดการจัดงาน 6 วันที่ผ่านมา สร้างรายได้แล้วกว่า 273 ล้านบาท มีผู้เข้าชมงานมากถึง 77,344 คน ผลิตภัณฑ์ที่มียอดจำหน่ายสูงสุด 5 ลำดับแรก ได้แก่เครื่องประดับ หินหยกแกะสลัก ทองสุโขทัย เสื้อผ้าแฟชั่น และแกะสลักพระพุทธรูป ทำให้ผู้ประกอบการพอใจผลตอบรับ เช่นร้านยเนตรไทยดีไซน์จังหวัดแพร่ จำหน่ายชุดเดรส เสื้อผ้าทำมาจากฝ้ายออร์แกนิก 4 สายพันธุ์ กล่าวถึงการจัดงานครั้งนี้ ส่งผลดีเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้า และยังได้พบลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ เสนอแนะไอเดียนำไปต่อยอดสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพ เป็นอีกงานดีที่ทุกคนไม่ควรพลาด
เป็นการเปิดช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่เราทำไว้อยู่แล้วอะโดยที่บางทีเราไม่รู้ว่าเราจะไปขายไหน เพราะว่ามันไม่เปิดสักทีหนึ่งแล้วก็งานต่างๆที่จะต้องไปต่างๆเนี่ยอีเวนต์ต่างๆมันถูกเลื่อนถูกยุบหมดพอมางานนี้เราก็มีความรู้สึกว่าเรามีรายรับเข้ามาบ้างแทนที่เราจะต้องแบบว่ามีรายจ่ายและแถมมีหนี้สินเพิ่มขึ้นมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนกับได้ขยับตัวได้บ้างอยากจะบอกว่าคนไทยเนี่ยมีศิลปะมีวัฒนธรรมสวยไม่แพ้ชาติใดในโลกมีอัตลักษณ์มีเอกลักษณ์บางประเทศยังไม่สามารถผลิตได้เหมือนอย่างเราอยากให้มาเที่ยวเดินชมแล้วก็ซื้อกันเยอะๆเพื่อที่ว่าจะได้เป็นกำลังใจของคนที่เขาแบบทำงานจริงๆแล้วก็ชาวบ้านจริงๆที่มางานนี้กัน
ขณะที่เสียงสะท้อนจากประชาชนส่วนใหญ่ชื่นชอบอยากให้จัดงานนี้ต่อเนื่อง เพราะมีสินค้าให้เลือกซื้อหลากหลาย หาซื้อได้ครบภายในที่เดียว พร้อมเสนอแนะแนวคิดเพิ่มช่องทางการจัดงานเข้าถึงกลุ่มลูกค้าต่างชาติ เพื่อกระจายรายได้เข้าประเทศมากขึ้น
มี OTOP ก็จะมาเดินเที่ยวเพราะว่าจะมีเสื้อผ้าหลากหลายสินค้าหลากหลายให้เราได้เดินเที่ยวชม อยากให้คนไทยเนี่ยมาเที่ยวเพราะว่าจะได้คลายเครียดช่วงโควิด มีงานอย่างนี้เกิดขึ้นก็อยากให้มาเที่ยวเงินจะได้หมุนเวียนภายในประเทศ
โฆษณาเรื่อง OTOP ให้เขารู้ว่าเรามีอีเวนต์นี้นะ ปีละกี่ครั้ง คนที่มาบางคนเนี่ยมาเจออะไรบางทีอาจจะเกิดดีลกันขึ้นก็ได้ เพราะว่าของเราเนี่ย handmade แล้วก็ไอเดียเยอะมาก สร้างสรรค์หลายอย่างเสื้อผ้าเครื่องสำอางคุณภาพดีมากเบื้องต้นให้มันไปถึงหลาย ๆ ประเทศ คืออย่างน้อยตรงนี้พี่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่น่าจะทำ
งาน OTOP Midyear 2022 มีร้านค้าผลิตภัณฑ์ OTOP กว่า 2,000 ร้านค้าที่น่าสนใจ ทั้งอาหาร เครื่องดื่ม ผ้าและเครื่องแต่งกาย รวมไปถึงของใช้ของตกแต่ง ของที่ระลึก ทำจากภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ไม่ควรพลาด และยังมีโซนพิเศษคือโซนหมู่บ้าน OTOP นวพิถี ที่รวบรวมของดีจากชุมชนภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคใต้มาไว้ในที่เดียว โซน First Lady จัดแสดงผ้าที่มีอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของแต่ละจังหวัด มีการออกแบบที่ทันสมัยเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย ตลอดจนเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผ่านทางออนไลน์บริการส่งสินค้าและอาหารให้ลูกค้าถึงที่บ้าน เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทาง โดยการจัดงานจะจัดถึงวันที่ 12 มิถุนายนนี้ ที่อาคาร Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานี ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ขอเชิญชวนประชาชนมาสนับสนุนและเลือกซื้อสุดยอดผลิตภัณฑ์ OTOP จากฝีมือคนไทย เพื่อสร้างรายได้กลับสู่ชุมชน พลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง พนิษฐ์ นาถขวัญแสนสุข รายงาน